แล้วก็มาดูคุณพยากรณของพระพุทธเจ้าบ้างพระพุทธเจ้าสมพยากรณ์ไว้กับพระอานอันทะดูก่อนอานนท์ก่อนกึงพุทธกาลสิบห้าปีจะเกิดการ้ายแรงจะมีการรบราข้าวฟันสึงกนแาากันผลนเหล็กจะตกจากอากาศไฟจะลงมาจากอากาศจะเผาบ้านประชาชนขุคคลใี่พินาศจะมีการล้มตายสึ่งกาาันแลกันเป็นอันมาก แต่ว่าอนันทะดูกรอนอนลก่อนกึงพุทธการสิบห้าปีมันจะถือว่าเป็นการร้ายแรงนักยังหาไม่ได้หาได้ใหม่ท่านนี้ก็เพราะว่าหลังกึงพุทธการไปแล้วอนันทะดูกรอนนจะมีการจะมีความร้ายแรงมากกว่าก่อนกืองพุทธการก่อนเกืองพุทธการมากยักษ์ยักษ์กนอกพระศาสนา จะรบราคือเราจะรบราข้าฟันทึ้งกันละกัน <c oughs> จะยักษ์นอกพุทธศาสนานะไม่ว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาเนะี่ยหมายถึงคนที่ไม่เคารพพระพุทธศาสนาจะรบราข้าวฟันขึ้นกันละกันแต่ต่างว่าฝ่ายจะล้มตายกันฝ่ายละมากมากสมณทีพรามจะล้มตายจะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกรากัน,กนสําหรับประเทศที่นับถือพุทธศาสนา จะมีภัยเหมือนกันแต่ไม่ร้ายแรงนักอันนี้เป็นคำมรยกรพระองค์สมเด็จพระสัมม,สม,มาสัมพุทธเจ้า